สวัสดีครับผมเออริยพลจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับในเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีธาตุน้ำนะครับได้แก่ลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาราศีมีนจะมีผลจากดาวย้ายอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยครับดาวที่จะย้ายในเดือนตุลาคมนี้มีทั้งหมดห้าดวงด้วยกันนะได้แก่ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธแล้วก็ดาวเนปจูนนะครับแต่ว่ามีการย้ายหกครั้งเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยจะมาย้ายปิดท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะไล่ไปทั้งสามลัคนาราศีเลยนะครับลัคนาราศีแรกคือลัคนาราศีกรกฎนะครับดาวศุกร์เนี่ยย้ายมาวันที่สามตุลาถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับเข้ามาในตำแหน่งห้านาฬิกานะครับหรือว่าช่องราศีพิจิกนะครับนะส่งผลกับคนลัคนาราศีกรกฎในเรื่องของบริวารครับนะช่วงนี้บริวารของคุณเนี่ยก็จะเรียกร้องนะให้คุณเนี่ย เลี้ยงหน่อยนะอยากกินนั่นอยากกินนี่นะคุณก็มีโอกาสที่จะสั่งพิซซ่ามาเลี้ยงลูกน้องนะครับหรือว่าพาบุตรหลานเนี่ยไปเที่ยวนะครับเปลี่ยนบรรยากาศจากการที่กักตัวมายาวนานนะครับแล้วก็บุตรหลานเองนะครับช่วงนี้เขาจะนำความชื่นอกชื่นใจมาให้คุณนะหรือบริวารของคุณเนี่ยเขาก็จะมีทำเรื่องดีๆให้คุณได้สบายใจว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยคุณเองเนี่ยคุณก็หมดเงินกับลูกน้องบริวารนะแต่ว่าหมดเงินไปแล้วเนี่ยมีความสุขนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์ครับจะย้ายมาวันที่สิบแปดพฤศจิกายนจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับส่งผลในเรื่องของครอบครัวครับแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นในครอบครัวมากขึ้นนะครับ ได้เป็นผู้นำได้เป็นคนตัดสินใจนะครับหรือว่าได้รับการมอบหมายให้มีหน้าที่ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในครอบครัวนะทำให้ คุณเนี่ยคือมันไม่มั่นใจก็ไม่ได้แล้วนะมันโดนรับมอบหมายมาแบบนี้นะครับนะหรือบางคนนะครับก็อาจจะมีคนในครอบครัวเนี่ยนะครับมีความโดดเด่นมากขึ้นนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นดาวในเรื่องของชื่อเสียงไงเป็นดาวในเรื่องของผู้นำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดาวเข้ามาตำแหน่งแบบนี้เนี่ยไม่ตัวคุณนะเด่นในครอบครัวก็เป็นคนในครอบครัวคุณน่ะเด่นขึ้นนั่นเองนะครับแบบนั้นตามมาติดๆนะครับในช่องเดียวกันก็คือดาวอังคารหรือหมายเลขสามตามเข้ามาในช่องครอบครัวอ่ะตรงนี้ระวังละระวังทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับครอบครัวนะครับแล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยใจร้อนนะก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้เลยนะมันเป็นสตอรี่ของมันนะเป็นเรื่องราวของมันนะคุณอาจจะตัดสินอะไรบางอย่างแล้วทำให้คนในครอบครัวไม่พอใจก็ได้นะซึ่งระยะเวลาในการให้ผลของดาวอังคารในครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับไปจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคมนั่นเองต่อไปนะครับก็คือดาวพุธครับก็ย้ายตามเข้ามานะครับรวมกันในช่องเดียวกันเลยเป็นสามดาวเลยนะหนึ่ง สามแล้วก็สี่นะตามมาติดๆเลขสี่นะดาวพุธเนี่ยก็จะย้ายเข้ามาในวันที่สามสิบตุลาคม แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเลยนะครับการคุยกันการตกลงกันภายในครอบครัวนะครับมันทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆหรือทางออกใหม่ๆนะหรือบางคนเนี่ยคนในครอบครัวเนี่ยได้รับโอกาสใหม่ๆจากการไปเจรจาตาอ่วยนะหรือเจรจาต่อรองนะกับในเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือในเรื่องธุรกิจก็ตามนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ถือว่ามันเป็นดาวที่ดีนะคือเข้ามาแบบนี้เนี่ยหนึ่งดาวดีสองเข้าบ้านดีนะครับก็มีเรื่องดีมากกว่าเรื่องเสียนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่โอเคเลยแหละสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับก็พูดจาอะไรด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะยังไงซะก็อย่าลืมอย่าขาดสตินะผมว่าต่อให้ดาวดีแต่ว่าเราขาดสติเนี่ยมันก็อาจจะพลาดได้นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงอ่ะดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวเนปจูนนะครับดาวเนปจูนเนี่ยเข้ามาในช่องราศีเมถุนหรือว่าตำแหน่ง สิบนาฬิกาซึ่งตำแหน่งนี้เป็นบ้านความเสียหายของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือผิดศีลผิดศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยคือทำอะไรที่มันผิดทำนองคองธรรมอ่ะมันจะส่งผลเสียเป็นช่วงเวลาที่กรรมมันให้ผลเร็วนะไม่ใช่บุญให้ผลเร็วกรรมให้ผลเร็วเพราะฉะนั้นถ้าจะชะลอกรรมทำไงทำบุญนะก็แล้วแต่ศาสนานะครับนะแต่ผมก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ฟังผมอยู่ก็น่าจะศาสนาพุทธเนาะใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครศาสนาอื่นนะครับก็สามารถทำบุญตามที่ศาสนาของคุณเนี่ยอนุญาตนะครับถ้าเป็นชาวพุทธก็นั่งสมาธิสวดมนต์ดีที่สุดแล้วนะครับดีที่สุดแล้วถ้าไปทำบุญแบบให้ทานนะครับอันเนี้ยบางคนช่วงนี้ไม่ไหวไงนะโอ้รายจ่ายมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำกับตัวเองสวดมนต์ได้ไหมนั่งสมาธิได้ไหมถ้าทำได้ถือว่าดีเลยก็จะผ่อนหนักเป็นเบาจากทุเลาเป็นหายนะครับปิดท้ายด้วยดาวศุกร์ย้ายครั้งสุดท้ายในช่วง สิ้นเดือนวันสิ้นเดือนเลยสามสิบเอ็ดตุลาแล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่สามธันวาคมเข้ามาในตำแหน่งอุปสรรคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยช่วงปลายปลายเดือนไม่ค่อยดีนะก็คือช่วงวันที่สามสิบเป็นต้นไปเนี่ย นิดนึงนิดนึงนะอ่วมอ่วมนิดนึงนะคือการเงินมีปัญหานะครับวุ่นวายกับเสียเงินกับเรื่องของสวยๆงามๆนะครับ หรือบางคนเนี่ยความรักมีปัญหาอาจจะมีความ ขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะตรงนี้เนี่ย ผมจะพูดเบาทำไมนะอ่ะก็ระมัดระวังนะครับก็ทำความเข้าใจกันให้ดีๆนะครับกระชับความสัมพันธ์สักนิดนึงนะเปลี่ยนบรรยากาศไหมเธอนะจอง รูฟท็อปไว้นะครับไปกินข้าวไปเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับแล้วเขาถามว่าเนื่องในโอกาสอะไรเหรออะไรเงี้ยก็อ๋อเนื่องในโอกาสอยากจะให้เธอรู้สึกดี นะครับคือคนเราเนี่ยไปเปลี่ยนบรรยากาศไปกินข้าวดีๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องวันเกิดวันวาเลนไทน์นะครับหรือ วันครบรอบก็ได้นะครับวันไหนก็ได้นะครับถ้าเราทำให้ทุกวันเป็นวันเกิดล่ะลองคิดดูสิว่าเราจะมีความสุขแค่ไหนนะครับดาวอะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับถ้าเรา manage เวลาหรือว่าความสัมพันธ์ของเราได้ดีนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับลัคนาราศีกรกฎรายละเอียดนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าดาวเนี่ยไปเจอกับเลขอะไรนะครับซึ่งถ้าดาว หกไปเจอกับหนึ่งนะเป็นคู่วางแผนก็ดีหกไปเจอกับสามเป็นคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยอย่างเงี้ยก็ดีถ้าหกไปเจอกับสี่เป็นคู่ขวัญใจคนอย่างเงี้ยก็ดีนะครับแต่ถ้าหกไปเจอเจ็ดเป็นศัตรูกันแบบนี้ไม่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างซึ่งดาวอะไรอยู่ในช่องไหนเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้เพราะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ผมเนี่ยทำแอปพลิเคชันเพื่อที่จะบอกทุกคนได้เรียกว่า เอ่อเป็นแอปผ่าน ไลน์ คุณแค่ add เพื่อนทาง ไลน์ นะแอด ซินแส Z I N Z A E จากนั้นคุณกดผูกดวงที่เมนูแล้วก็ใส่โค้ดว่าสี่ห้าหกคุณก็จะได้เริ่มต้นใช้งานฟรีสามสิบวันใช้ดีๆได้เงินด้วยนะครับบอกไว้อย่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากติดตามช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตอยากเห็นคุณมีสติทุกวันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ at Galaxy App เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา
ต่อไปนะครับลัคนาราศีพิจิกนะครับเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำอีกราศีหนึ่งนะลัคนาราศีพิจิกดาวดวงแรกก็คือดาวศุกร์เนี่ยให้ผลนะเข้ามาในช่องตัวตนเลยนะครับโอ้โหอันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับเนื้อหอมครับเพราะว่าอะไรครับแต่งตัวก็ดีนะครับดูดีมีออร่านะครับไปไหนก็ดูสวยดูหล่อโดดเด่นไปกว่าคนอื่นนะครับนะแล้วก็แน่นอนแล้วครับ ออพอมันดูดีนะครับอะไรๆมันก็ดีไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะครับแต่ถ้ามีรักอยู่แล้วไม่ต้องมีรักซ้อนนะอันนั้นไม่ดีนะเอาแค่ความรักของเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มัน กระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะกลับมาเหมือนกับ refresh refresh เออ refresh กลับมาให้มันสดใสเพิ่มขึ้นนะครับนะสาวๆเนี่ยก็อาจจะแบบว่าแต่งตัวให้มันดูแบบ เซ็กซี่ขึ้นนะแฟนเราจะได้ไม่เบื่อไงใช่ไหมครับผมบอกความลับให้ผู้ชายเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกตื่นเต้นนะตอนที่เรามันตอนที่มันยังไม่ได้เรานะครับแต่ตอนที่มันได้เราแล้วเนี่ยนะครับความตื่นเต้นมันลดลงนะงั้นคุณต้องเพิ่มระดับความตื่นเต้นมากขึ้นคือต้องรักษาความตื่นเต้นเอาไว้นะครับผู้หญิงบางคนอาจจะบอกว่าแล้วทำไมกูต้องรักษาให้มึงด้วยมึงไม่เห็นรักษาให้กูเลยอะไรเงี้ยนะก็ทั้งสองฝ่ายนะครับผู้ชายก็เหมือนกันนะครับผู้หญิงเนี่ยนะครับช่วงแรกๆเนี่ยไปจีบเขาเนี่ยเขาก็มีความตื่นเต้นนะอ่าแต่ว่าพอมี ความสัมพันธ์กันไปแล้วเนี่ยนะครับคุณก็อย่าขี้เกียจนะครับอะไรที่เคยขยันก็ขยันให้เหมือนเดิมนะคุณก็ควรที่จะสม่ำเสมอเหมือนเดิมนะครับการดูแลเอาใจใส่นะครับเป็นเรื่องสำคัญนะมันคนเราเวลาเราอยู่ด้วยกันเป็นนานๆบางครั้งบางทีเนี่ยความ ความแคร์กันนะมันลดลงเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญอย่าให้ระดับความแคร์ลดลงนะเออเพราะฉะนั้นต้องรักษาความแคร์ไว้นะครับนะต่อไปนะครับดาวอาทิตย์นะครับเข้ามาที่ช่องความเสียหายครับโอ้โหก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับช่วงนี้ทำอะไรไปเนี่ยจะไปหวังมากนะคำคุณคนไม่ขึ้นนะครับทำอะไรไปโดดเด่นไปก็โดนคนว่านะครับนะไม่โดดเด่นก็โดนซ้ำนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะก็อย่าไปคิดมากนะเราทำหน้าที่ของเราให้ดีแล้วกันนะครับแต่ว่าเราก็รู้เอาไว้ว่าดาวมันยังไม่ให้ผลดีนะพลังงานมันไม่ค่อยโอเคนะครับที่ต้องระวังมากๆคือระวังอย่าไปทำเรื่องผิดกฎหมายถ้าไปรู้ไปเห็นก็เงียบๆหรือตีตัวออกห่างได้ก็ดีนะครับนะระวังเรื่องของการผิดระเบียบผิดสัญญานะครับระวังถูกผู้ใหญ่มองในแง่ร้ายอันนี้ก็ระมัดระวังไว้นะอันนี้เตือนไว้แล้วนะครับดาวที่มันตามมาอยู่ในช่องความเสียหายเหมือนกันเนี่ยก็คือดาวอังคารก็จะทำให้คุณเนี่ย ขาดสตินะตัดสินใจอะไรด้วยความวู่วามตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลทำให้เกิดความเสียหายตามมาเพราะฉะนั้นต้องทำไงครับแก้ก็คือ คิดให้นานขึ้นคิดก่อนพูดนะครับแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยรอบคอบขึ้นอันนี้ก็จะป้องกันความเสียหายได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับระวังคนที่เข้ามายั่วโมโหหรือว่าเข้ามากวนทีนนะครับเป็นผู้ชายนะครับนะก็ระวังนิดหนึ่งนะครับต่อไปนะตามมาอีกเหมือนกันนะครับก็คือดาวพุธนะเลขสี่เนี่ยนะครับตามเข้ามาในช่องเดียวกันเลยนะครับเข้ามาในช่องความเสียหายนะครับจะอยู่ตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมนะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับถ้าเป็นไปได้นะสงบปากสงบคำไว้นะครับเพราะว่าคำพูดอะไรตอนนี้พูดออกไปเนี่ยเออเขาเรียกว่าอะไรดีครับพูดจาไปก็ไม่มีประโยชน์นะคือคนฟังฟังแล้วเนี่ย ไม่โอเคเลยอะนะ คือถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะสมมุติว่าอันนี้ไม่ได้หยาบคายนะครับนะพูดแบบเพื่อนกันนะพูดจาเนี่ยสุนัขไม่รับประทานเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงียบๆไว้ดีกว่านะครับคิดก่อนพูดให้มากๆนะครับแล้วก็ถ้า ไม่ได้สนิทกับเราจริงๆเราก็อย่าไปพูดเยอะนะบางคนถ้าสนิทกันจริงๆเนี่ยถึงค่อยพูดนะครับเพราะว่าถ้าไม่สนิทแล้วเราพูดไปบางทีเราไม่รู้ไงว่าเขาคิดอะไรหวังดีเราอ่ะหวังดีแต่เขาอ่ะไม่รู้สึกดีอ่าซึ่งมันห้ามกันไม่ได้นะเรื่องของความรู้สึกจริงไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ระมัดระวังนะมันมีดาวถึงสามดวงด้วยกันที่เข้ามาในช่องความเสียหายนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวเนปจูนหมายเลขเก้านะครับเข้ามาที่ช่องโรคภัยโอ้โห โดนไปสามดวงเข้าช่องความเสียหายแล้วโดนเก้าเข้าโรคภัยอีกนะครับ อ่ะ อย่าประมาทโอเคแหละเก้ามันไม่ทำอะไรคุณมากหรอกอาจจะ แข็งแรงอยู่แล้วนะแต่อาจจะมีเรื่องระทึกขวัญเกิดขึ้นนะครับอาจจะสัมผัสสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำบุญดีๆนะ ทำบุญไม่ดีก็มีโอกาสเจอเรื่องไม่ดีได้เจ็บป่วยแต่มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับมันไม่ได้อยู่ใน อยู่ในพื้นดวงอะนะเออ โอเคสุดท้ายปิดท้ายกันด้วยดาวศุกร์ จะย้ายเข้ามาในช่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ อ้าวมีข่าวดีมาให้สิ้นเดือนสักหน่อยนะสามสิบเอ็ดตุลาถึงสามธันวาคมการเงินดีหาเงินง่ายหาเงินคล่องหาเงินสะดวกเพศตรงข้ามก็ ชอบอกชอบใจนะหลงไหลนะถ้าเป็นคนโสดนะครับก็เต็มที่เลยแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะก็ขอบคุณนะครับนะที่ มาชมขอบคุณนะครับที่รู้สึกดีแต่ไม่จำเป็นต้องมีสัมพันธ์ด้วยโอเคไหม พูดกันอย่างนี้นะผมไม่ไม่อยากให้คุณมีปัญหาตามมาไงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสตินะ เวลาดาวมันดีเนี่ยเราอย่าไปกระดีกระดามากนะเราต้องรู้ว่าดีถึงเมื่อไหร่แล้วเรารีบกอบโกยเพราะว่า มันมีช่วงเวลาที่ดีและมีช่วงเวลาที่ไม่ดีคนเราทุกคนนะมันไม่มีอะไรที่มันดีตลอดไปแล้วก็ไม่มีใครที่มันแย่ตลอดไปหรอกนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า ผมเนี่ยได้ส่งความปรารถนาดีผ่าน คลิปดีๆแบบนี้นะครับให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยได้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับลัคนาราศีพิจิกรายละเอียดนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าดาวเนี่ยไปเจอกับเลขอะไรนะครับซึ่งถ้าดาว หกไปเจอกับหนึ่งนะเป็นคู่วางแผนก็ดีหกไปเจอกับสามเป็นคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยอย่างเงี้ยก็ดีถ้าหกไปเจอกับสี่เป็นคู่ขวัญใจคนอย่างเงี้ยก็ดีนะครับแต่ถ้าหกไปเจอเจ็ดเป็นศัตรูกันแบบนี้ไม่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างซึ่งดาวอะไรอยู่ในช่องไหนเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้เพราะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ผมเนี่ยทำแอปพลิเคชันเพื่อที่จะบอกทุกคนได้เรียกว่า เอ่อเป็นแอปผ่าน ไลน์ คุณแค่ add เพื่อนทาง ไลน์ นะแอด ซินแส Z I N Z A E จากนั้นคุณกดผูกดวงที่เมนูแล้วก็ใส่โค้ดว่าสี่ห้าหกคุณก็จะได้เริ่มต้นใช้งานฟรีสามสิบวันใช้ดีๆได้เงินด้วยนะครับบอกไว้อย่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากติดตามช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตอยากเห็นคุณมีสติทุกวันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้นด้วยศาสตร์แห่งดวงดาวบวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคลซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกันระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาวพร้อมคำแนะนำจากซินแสเพื่อให้คุณสามารถแก้ไขป้องกันตั้งรับและวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาทซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปีเพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคลเมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเราซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวบัตรประชาชนหรือบัญชีธนาคารจึงมีความปลอดภัยสูงและมีความเป็นส่วนตัวขั้นตอนการใช้งานเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอด ไลน์ แอด Galaxy App เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรกเพื่อทำการสมัครสมาชิกวิธีการสมัครง่ายๆเมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้วให้กรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรงหรือใกล้เคียงมากที่สุดเพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำหากมีโค้ดเชิญกรอกโค้ดซินแสที่ได้รับเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิตพร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอปหลังมีการแจ้งเตือนดาวย้ายแอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา
ปิดท้ายครับด้วยลัคนาราศีธาตุน้ำสุดท้ายก็คือลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวดวงแรกเลยนะครับก็คือดาวศุกร์จะเข้ามาในช่องความเจริญดีไหมดีนะครับมีคนรักมีคนชมนะครับยิ่งแต่งตัวดีๆไว้เนี่ยยิ่งได้ดึงดูดความเจริญคือตอนนี้มันเหมือนกับถ้าเราแต่งตัวดีเข้าทางดาวนะมันจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาเลยนะครับนะมีโอกาสได้ของดีๆของสวยของงามด้วยนะครับเจอคนถูกใจด้วยถ้าเป็นคนโสดนะต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับเข้าไปที่ช่องโรคภัยนะตรงนี้ก็จะส่งผลนะครับในเรื่องของความโดดเด่นนะคือความโดดเด่นคุณเนี่ยไม่เปล่งแสงนะมันเป็นโรคซะอย่างนั้นเลยดาวอาทิตย์มันเป็นดาวผู้นำใช่ไหมฮะผู้นำติดโรคเองครับก็ออกมานำไม่ได้ไงพูดง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับเข้าใจง่ายๆนะครับอย่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ออกสื่อไม่ได้นะช่วงนี้อย่าไปออกนะครับให้พยายามอยู่เบื้องหลังไว้นะครับแล้วก็ระวังเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับความดันหน้ามืดเป็นลมหูตาจมูกนะครับอันนี้ก็เตือนไว้แล้วนะครับแล้วก็ตามมามันไม่ใช่ดาวดวงเดียวด้วยสิเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนนะครับเดือนตุลาคมผมเตือนไว้เลยนะครับรักษาสุขภาพดีๆนะครับแล้วก็ไปไหนข้างนอกนะครับถ้ายัง ต้องสวมหน้ากากอยู่นะครับอย่าอย่ากาดตกอ่า ระวังเป็นพิเศษนะครับอุบัติเหตุของมีคมเ, เลือดตกยางออกนะให้ระมัดระวังวิธีการแก้ฟังดีๆนะไปบริจาคเลือดถ้าใครบริจาคได้นะถ้าใครบริจาคไม่ได้ก็อาจจะ ทำยังไงให้มันเสียเลือดอะนะเช่นไปทำฟันไหมหรือเอ่อไป ฉีดวัคซีนไหมเออมันก็ต้องจิ้มนะมันก็ต้องมีเลือดออกนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแบบนั้นก็เข้าทางดาวเหมือนกันระวังเรื่อง หน้ามืดเป็นลมนะครับระมัดระมัดระวังนิดนึงนะครับต่อไปดาวพุธนะก็จะย้ายเข้ามาในช่องโรคภัยเหมือนกันของชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสเจ็บป่วยในโรคทางช่องปากเพราะว่ามันคือการพูดการสื่อสารใช่ไหมเพราะฉะนั้นดาวที่มันเกี่ยวข้องกับการสื่อสารเนี่ยอวัยวะที่มันเกี่ยวข้องก็จะเป็นบริเวณปากเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วไงเห็นไหมให้ไปทำฟันนะก็เข้าทางดาว นะก็บอกหมอว่าเออหมอช่วยจิ้มให้มันเลือดออกสักนิดนึงนะเออนะอย่าให้มันไม่มีเลือดนะแต่ไปทำฟันยังไงมันต้องมีเลือดออกอยู่แล้วนะครับก็ถือว่ามันก็ตามล็อกตามอะไรอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าเป็นทำอย่างนี้แล้วมันจะรอดทุกคนนะลูกศิษย์ผมบางคนทำไปก็โอเคแหละแต่มันเบาลงนะมันก็ไม่ได้โดนหนักๆนะครับตรงนี้ระวังเรื่องของขี้ลืมด้วยนะครับดาวเข้ามาแบบนี้เนี่ยระวังเรื่องความหลงลืมได้เพราะฉะนั้นก็มีโน้ตอะไรก็จดเอาไว้ดาวดวงต่อไปคือดาวเนปจูนนะครับหมายเลขเก้าเข้ามาในช่องครอบครัวของชาวลัคนาราศีมีนนะส่งผลให้คนในครอบครัวเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำบุญรักษาศีลเดินทางไกลนะครับหรือที่บ้านหรือ คนที่อยู่ในครอบครัวคุณน่ะสัมผัสสิ่งแปลกๆใหม่ๆได้นะครับสุดท้ายปิดท้ายก็คือดาวศุกร์นะครับย้ายเข้าไปที่ช่องการงานตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมถึงวันที่สามธันวาคมก็ เหมือนเดิม บางคนบอกเหมือนเดิมอะไรยังไม่ได้พูดเลยนะครับอ่าก็คือถ้ามันเข้ามาในช่องการงานแสดงว่าต้องแต่งตัวดีๆไปทำงานหรือถ้าทำงานผ่านทางออนไลน์ก็ต้องแต่งตัวดีๆตอนที่กำลังไลฟ์หรือว่ากำลังประชุมออนไลน์นะครับเพราะมันจะส่งผลให้ดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาบางคนอาจจะอยู่ในที่สวยๆงามๆก็ได้บางคนเนี่ยนะครับอาจจะได้ของหรูหราราคาแพงเพิ่มขึ้นก็ได้แล้วก็อาจจะเจอคนถูกใจจากการทำงานก็ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเงินและความรักสำหรับดาวศุกร์นะครับทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับ ชาวลัคนาราศีมีนรายละเอียดนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าดาวเนี่ยไปเจอกับเลขอะไรนะครับซึ่งถ้าดาว หกไปเจอกับหนึ่งนะเป็นคู่วางแผนก็ดีหกไปเจอกับสามเป็นคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยอย่างเงี้ยก็ดีถ้าหกไปเจอกับสี่เป็นคู่ขวัญใจคนอย่างเงี้ยก็ดีนะครับแต่ถ้าหกไปเจอเจ็ดเป็นศัตรูกันแบบนี้ไม่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างซึ่งดาวอะไรอยู่ในช่องไหนเนี่ยผมไม่สามารถบอกได้เพราะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ผมเนี่ยทำแอปพลิเคชันเพื่อที่จะบอกทุกคนได้เรียกว่า เอ่อเป็นแอปผ่าน ไลน์ คุณแค่ add เพื่อนทาง ไลน์ นะแอด ซินแส Z I N Z A E จากนั้นคุณกดผูกดวงที่เมนูแล้วก็ใส่โค้ดว่าสี่ห้าหกคุณก็จะได้เริ่มต้นใช้งานฟรีสามสิบวันใช้ดีๆได้เงินด้วยนะครับบอกไว้อย่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากติดตามช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตอยากเห็นคุณมีสติทุกวันครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ แอด Galaxy App เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้ คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา